วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าไข่นี่ ไข่ตรงนี้นะ มันเป็นไข่ น่าจะเป็นขนมกับของเล่นนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ วันนี้เราได้กิฟต์เป็นกิฟต์ Twilight Sparkle มันไม่ค่อยชัดนะ ชัดแหละ นี่นะ Twilight Sparkle เขาก็จะมีสติกเกอร์ My Little Pony แล้วก็มีของสะสม นี่นะ มันก็จะมีหลายอย่าง งั้นเราก็แค่มารีวิวแค่นี้แหละ บาย รีวิว